ด่านพรมแดนไทยเมียนมาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วนะคะแม้ว่าระดับน้ำที่ท่วมขังในหลายชุมชนในเขตเทศบาลตำบลแม่สายยังไม่คลี่คลายค่ะซึ่งที่สะพานแห่งนี้นะคะก็ยังมีเศษซากดินโคลนที่กองทัพถมอยู่จำนวนมากที่อยู่ระหว่างการทำความสะอาดฟื้นฟูค่ะซึ่งตอนนี้ก็เลยยังไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดผ่านได้นะคะทำได้เพียงการเดินเท้าอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ มวลน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงเช้าก็เริ่มลดระดับลงในช่วงบ่ายแล้วนะคะหลังไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มและเริ่มมีแดดออกทำให้ระดับน้ำลดลงต่อเนื่องค่ะแต่ยังมีมวลน้ำในแม่น้ำสายที่ล้นตลิ่งและผนังกั้นน้ำเข้าท่วมพื้นที่สามชุมชนที่อยู่ในที่ลุ่มต่ำคือชุมชนไม้ลุงขนชุมชนเกาะทรายและชุมชนเหมืองแดงที่บางจุดยังถูกน้ำท่วมสูงอยู่เนื่องจากเป็นพื้นที่ลาดเอียงและมีชุมชนตั้งบ้านเรือนติดลำน้ำสายจำนวนมาก ขณะที่การช่วยเหลือตลอดทั้งวันนี้ยังเป็นการระดมกำลังทุกภาคส่วนด้วยทุกวิธีที่สามารถทำได้เพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้ได้มากที่สุดค่ะ กองทัพบกร่วมกับกองทัพเรือนำกำลังพลพร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ขึ้นยานรบสะเทินน้ำสะเทินบกเข้าไปช่วยผู้ป่วยสีแดงที่ติดค้างอยู่ในบ้านมีการเดินเท้าเข้าพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงของหน่วยซิลกองทัพเรือเพื่อค้นหาผู้ที่ติดค้างการลำเลียงอาหารให้กับผู้ประสบอุทกภัยทางอากาศในจุดที่ภาคพื้นไม่สามารถเข้าถึงโดยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกกองบัญชาการกองทัพไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับการช่วยเหลือทางบกด้วยรถบรรทุกและเรือที่ยังคงส่งเสบียงอาหารช่วยลำเลียงผู้ประสบอุทกภัยขนย้ายสิ่งของต่างๆเป็นวันที่สี่แล้วค่ะขณะที่ด่านพรมแดนไทยเมียนมาแม่สายได้กลับมาเปิดให้บริการแล้วมีประชาชนชาวเมียนมาจำนวนมากเริ่มเดินทางกลับเข้าไปในจังหวัดท่าขี้เหล็กแต่เนื่องจากบนสะพานมีเศษซากดินโคลนที่ถูกน้ำพัดพามาหลงเหลืออยู่มากกำลังเร่งทำความสะอาดฟื้นฟูจึงยังไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดผ่านทำได้เพียงเดินเท้าเท่านั้นโดยในวันนี้กองทัพบกสนับสนุนยุทโธปกรณ์จากกรมการทหารช่างอาทิเรือยางพร้อมเครื่องยนต์ติดท้าย สิบห้า ลำ เรือท้องแบน สิบสอง ลำ รถยนต์บรรทุกทหารขนาดใหญ่ ห้า คัน รถวางสะพาน เอ็ม เอฟ บี ที่ใช้ในการติดตั้งสะพานแบริ่ง หก คัน รถผลิตน้ำดื่ม พร้อมสนับสนุนกำลังพล ทีมทหารจิตอาสาบิ๊กคลีนนิ่ง ชุดทหารช่างก่อสร้างอาคารบ้านเรือน และชุดซ่อมฟิกซ์อิทเข้ามาเสริมกำลังเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะ กองทัพบกก็ยืนยันว่าจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างผู้ประสบอุทกภัยชาวจังหวัดเชียงรายไปอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์ทั้งหมดจะคลี่คลายค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ